สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผมนะวันนี้ครับจะมาสอนหา Sand Boots ครับสำหรับวิ่งบนทะเลทรายครับอันนี้กันนะครับ แล้วก็หา Snow Boot นะครับสำหรับวิ่งบนหิมะครับว่า หากันอย่างไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นครับเราจะไปเมืองเกรูโดครับเมืองทะเลทรายครับที่หน้าเมืองครับไปคุยกับชายคนนี้ครับผมนะสวัสดี ฉันชื่อโบไซครับ อายุ 35 ปี ฉันโสดและรักการวิ่งบนทะเลทรายเป็นอย่างมาก ใครๆก็บอกว่าฉันมีเทคนิคสำหรับการวิ่งบนทะเลทรายบนแห่งนี้นะ นายอยากรู้ไหมล่ะ นายเห็นสิ่งนี้ไหม มันคือ Sand Boot ที่ทำให้ฉันสามารถวิ่งข้ามทะเลทรายได้อย่างว่องไว นายอยากได้รองเท้านี้ไหมล่ะ มันเป็นของที่หายากนะ และฉันยินดีที่จะให้สิ่งนี้กับนายเพียงแต่ว่าคิดในใจนี่เป็นโอกาสทองแล้วที่จะให้เจ้านี่ทำอะไรเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน งั้นโอเค งั้นฉันจะให้รองเท้าคู่เล็กๆจากสัตว์ประหลาด แต่ฉันอยากรู้เกี่ยวกับ ตำนานฮีโร่คนที่8น่ะ ทุกคนในเมืองเกรูโดจะทราบว่า ฮีโร่มีทั้งหมด7คนด้วยกัน แต่ฮีโร่คนที่8ได้หายจากประวัติศาสตร์ไป ไม่รู้ว่าทำไมนายช่วยหาเธอให้พบแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ฉันที ฉันจะให้ Sand Boot เป็นการตอบแทนละกันตกลงไหม ถ้านายตกลง ฉันได้ยินมาว่าเธอผู้นี้ถูกประดิษฐานในเมืองเกรูโดไฮแลนด์ ตามที่ปรากฏหลักฐาน เธอมีชื่อเล่นว่ายักษ์โบไซ แต่ฉันไม่มีข้อมูลมากนัก ช่วยถ่ายรูปปั้นมา แล้วก็เอามาให้ฉันที เกรูโดไฮแลนด์จะปกคลุมด้วยหิมะ ทำให้ยากต่อการเดินทาง ฉันจึงให้ Snow Boot อันนี้ เพื่อช่วยในการเดินสะดวกและได้รวดเร็วขึ้น แล้วเราก็รับ quest นะครับ The Eight Heroian นะครับผมนะ แล้วก็จะไปที่เกรูโดไฮแลนด์ตามที่โบไซบอกนะครับผมนะ จาก quest นะครับเบาะแสของThe Heroian นะครับผมนะ ไปที่เกรูโดนะครับเราจะ warp ไปที่ตำแหน่งนี้นะครับผมนะ จะไป2ตำแหน่งด้วยกันครับ ตำแหน่ง สีน้ำเงินนะฮะ Status of a Heroian นะอันนี้ แล้วก็ บนเนินอันนี้ฮะผม ตำแหน่งสีแดงฮะ เราจะ warp ไปที่ศาลเจ้า คามานะครับผมนะ อันนี้ เราจะมาอยู่ที่เกรูโด โซนเกรูโดไฮแลนด์นะฮะ อย่างที่เขาบอกปกคลุมด้วยหิมะ เราก็ต้องใส่รองเท้าหิมะ แล้วก็เสื้อกันหนาวนะครับ เราจะ เดินไปที่ ตำแหน่งสีน้ำเงินก่อนนะครับผมนะ ตำแหน่งสีน้ำเงินครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของStatus of the Heroian Eight Heroian ครับ วีรบุรุษคนที่8นะฮะ รูปปั้นอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ครับผม เราจะถ่ายรูปนะครับฮีโร่คนที่8นะฮะ พอถ่ายปั๊บมันจะมี quest ขึ้นมานะครับแล้วก็กด save ก่อนกลับไปเมืองเกรูโดครับเราจะไปที่ตำแหน่งสีแดงก่อนนะครับผมนะ เพื่อถ่ายรูปใบที่2นะครับ เพื่อที่จะมาแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับผมนะ เราจะไปถ่ายรูปตำแหน่งที่2ตรงนี้ครับตรงบนเนินสูงๆนะฮะ ปีนขึ้นไปก่อนนะครับผม เราจะเจอด้ามดาบเล่มหนึ่งอยู่ฮะที่ปักอยู่ นะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ถ่ายรูปก่อน แล้วก็กด save ไว้ครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็ warp กลับไปที่เมืองเกรูโดครับเพื่อไป คุยกับโบไซอีกครั้งหนึ่งครับผมนะ พอมาถึงเมืองเกรูโดนะครับผมนะเราก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงครั้งนึงครับผมนะไปหลอกโบไซอีกรอบหนึ่ง โอ้ขอบคุณพระเจ้านายกลับมาอย่างปลอดภัย นึกว่าหายไปนานทำให้ฉันรู้สึกเป็นห่วง ฉันต้องค้นหาวีรบุรุษคนที่8ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าตกลงนายพบแล้วใช่ไหม ถ้านายพบนายเอารูปมาให้ฉันดูได้เลยนะ พบแล้วเหรอ ไหนขอรูปเอามาให้ดูหน่อยสิ เราก็จะเอารูปให้เขาดูนะครับผมนะวีรบุรุษคนที่8นะฮะรูปปั้นนี้ อ๋อนี่มันเหมือนที่เขาลือกันไว้เลยในที่สุดฉันก็พบว่าวีรบุรุษคนที่8มีอยู่จริงโลกนี้คงนอนตาหลับแล้วถ้ารู้เรื่องนี้แต่ฉันไม่ต้องการบอกทุกคนหรอกเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะโอเคตามที่ตกลงฉันจะให้สิ่งนี้ตามที่นายขอแต่มีอีกเรื่องหนึ่งฉันต้องขอคืน Snow Boot ของนายคืนด้วยล่ะ แล้วเราก็จะได้ Sand Boots นะครับมานะครับผมนะ แล้วจงใช้มันอย่างทนุถนอมด้วยล่ะตอนนี้ฉันขอคืน Snow Boot ก่อนไม่งั้นฉันจะต้องเดินเท้าเปล่าล่ะเอาละเสร็จธุระแล้วฉันคงจะไม่สามารถวิ่งบนทะเลทราย ได้อีกนะคงวิ่งได้ยากขึ้นนะเพราะฉันไม่มี Sand Boot แล้วฉันคงต้องหาเส้นทางอื่นนะแล้วฉันจะพักแถวที่หน้าเต็นท์ หน้าเมืองกิรูโดสัก5 นาทีถ้ามีอะไรฉันก็ช่วยบอกมาล่ะ แล้วเราก็เคลียร์ quest นะครับ The Egg Heroian นะครับผมนะโอเคเราจะได้ Sand Boot มานะครับผมนะ เรียบร้อยแต่ Snow Boot ต้องคืน โบไซไป แล้วก็คุยอีกรอบนะครับนายอีกแล้วเหรอ ใช่นายมาทำอะไรที่นี่นี่ เราไม่ค่อยมีโอกาสจะได้ hang out กันเลยนะฉันอยากจะได้ Snow Boot น่ะ อะไรนะ นายต้องการ snow boot อีกแล้วเหรอ นี่ทำไมนายโลภอย่างนี้ล่ะ ไม่รู้จักพอซะเลย ฟังนะ ถ้าฉันให้นายฉันก็ไม่มีรองเท้าใส่สิ ฉันจะทำยังไงดี คิดในใจ ใจเซนมันต้องมีทางออก ใจเย็น ไอ้หนูนี่มันเป็นใคร มัน ทำไมฉันจะต้องให้ snow boot กับมัน อ่ะ โอเค ทำไมฉันต้องทำตามคำขอของนาย ด้วยล่ะ ทำไมนายมีอะไรให้ฉันประทับใจเหรอ ฉันก็จะให้ snow boot อีกครั้งก็ได้นะ แต่ มีเงื่อนไขว่าฉันจะให้นายช่วยฉันอย่างหนึ่งน่ะ นายสังเกตเห็นไหมว่ารูปปั้นฮีโร่คนที่8ไม่มีดาบถืออยู่ และรู้ไหมว่าฮีโร่ทั้ง7คนทุกคนมีดาบถืออยู่ นายจะต้องหาดาบเล่มนั้นให้พบว่ามันอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็ ฉันจะไม่ให้ snow boot กับนาย สำหรับการไปที่เกโรโดไฮแลนด์อีก นายจะต้องไปที่เกโรโดไฮแลนด์โดยไม่มี snow boot นะ ขอโทษด้วยจริงๆ ฉันไม่สามารถให้ได้ แล้วเราก็จะรับ quest นะครับ The Forgotten นะครับ Sword ครับ ดาบที่ถูกลืมครับ เราถ่ายรูปดาบมาครับ แล้วก็เอารูปดาบนะครับ ไปให้โบไซดูนะครับผมนะ อ่ะ นายกลับมาแล้วเหรอ ไหน ดาบที่ฉันให้ไปหา เจอหรือเปล่า ขอรูปดูหน่อยสิ อ๋อ มันมีจริงอยู่แล้วเนี่ย นายหามันโดยไม่มี snow boot เหรอเนี่ย ให้ตายสิ ที่นั่นมันอากาศเลวร้ายมากนะ นายเป็นใครกันแน่น่ะ ที่ยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อคำสัญญา เอาละ ฉันคงไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วล่ะ สุดท้ายแล้วฉันก็คงจะต้องมอบรองเท้าให้นายแล้วก็เดินเท้าเปล่านะ แล้วเราก็รับ snow boot มานะครับผมนะ โอเคนะครับ แต่ฉันก็มีความสุขนะ นายรู้อะไรไหม เพราะสิ่งที่นายทำให้มันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นและน่าหลงไหล ทำให้ฉัน คาดไม่ถึงน่ะ โอเคละ นายไปได้แล้วล่ะนะ โอเคครับ เราก็จะสามารถหา Sand Boot แล้วก็ Snow Boot นะครับได้2อันนะครับผมนะ จากชาย2คนนี้ชายคนนี้นะครับผมนะ แล้วก็เคลียร์ quest Forgotten Sword นะครับผมนะ สุดท้ายครับบัวไซก็เท้าเปล่านะครับผมนะ ซูมหน่อยไม่มีรองเท้าใส่ละ แล้วก็ ยิ้ม โอเคครับผม อันนี้ก็คือ Sand Boot นะครับผมโชว์ก่อน สำหรับเดินทะเลทรายนะฮะ เดินได้เร็วขึ้นโชว์หน่อย วิ่งตึ๊ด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  อันนี้จะเปรียบเทียบกันนะครับผมระหว่าง Sand Boot กับ บูทธรรมดานะ ต่อมาครับเป็น Snow Boot นะครับผมนะสำหรับวิ่งบนหิมะครับอันนี้เดี๋ยวหมุนไปรอบๆนะฮะ เขาบอกว่าทำมาจาก ขนสัตว์อะไรสักอย่างนะฮะ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะ Sand Boot กับ Snow Boot นะครับ2อันนี้ เราจะไปเอา Snow Boot ครับไปทดสอบใน หิมะนี้ก่อนนะฮะจะวิ่งได้เร็วขึ้นนะฮะเปรียบเทียบกับตัว บูทธรรมดานะครับผมนะ เพิ่มความเร็วได้นิดหน่อยนะฮะ และเรายังสามารถเอา Snow Boot กับ Sand Boot ครับไปสามารถอัปเกรดได้นะครับโดยใช้ไฮไลท์ลิซ่านะครับผมกิ้งก่านะฮะ อัพได้ตั้งแต่1ดาวและ4ดาวนะครับผมนะ โอเคครับงั้นคลิปหา Sand Boot และ Snow Boot ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ